Back row to the top, baby. Back row to the top, baby.
D กับ W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะปะทะละ D กับ W motherfucker ให้กูอยากรู้ซัดว่ะเห็นมึงแซะกันจังมีเหี้ยอะไร D กับ W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมที่จะงัดละ
เคยไปเที่ยวที่นู่นปะ
D กับ W motherfucker เดี๋ยวเอาส้นตีนไปยัดหน้า ถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงไม่ต้องน่ารักนะกูมีใครบ้าง
ที่จังหวะโคตรดีเลยนะ
ตอนกูอาละวาดไม่เห็นจะมีใครกล้าเลยพวกกูไม่เคยทิ้งกันแต่มึงอะเหลือใครบ้าง
พี่ชอบมากอะ feel เนี้ย
เห็นมึงเอาแต่แซะกูแล้วมึงมีดีอะไรมั่ง เรียกกูยมมาทูตที่อยู่ในสูทสีขาว สงสัยมันคงจะจริงที่บอกยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่พวกมึงมันน่าเบื่อ ยิ่งเจอกูยิ่งหาวกูอยากเจอแบบของจริงไม่รู้ว่าแม่งจะมีเปล่ากูอยากกินจานหลักกูไม่อยากกินของว่าง แก๊งกูสร้างมากันด้วยมือสองข้าง ก่อนจะพูดอะไรก็หัดใช้สมองบ้างนะ
รู้แล้ว
อย่าให้กูต้องสอนว่าเหรียญมันมีสองด้านให้พวกมึงเตรียมตัวไว้เพราะนี้พวกกูกระหายสงคราม
เอาเพลงเขา MV เรา
ไม่รู้กี่มรสุมที่พวกกูรอจนฝนจาง พวกกูใช้ฝีมือไม่ใช้น้ำลายมาถมทางโทษทีกูไม่ถนัดโม้ยพวกมึงดูที่ผลงานอีเหี้ย W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะ พวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะปะทะละ D กับ W motherfucker ให้กูอยากรู้ซัดว่ะเห็นมึงแซะกันจังมีเหี้ยอะไร D กับ
เพลงเขา
W มาฟังกับพวกมึงฟังกันให้ชัดนะพวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมที่จะงัดละ
เย้เข้าอยู่นะ
D กับ W motherfucker เดี๋ยวเอาส้นตีนไปยัดหน้า ถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักนะ
พวกกู DW อย่าไปทุนกับพวกกูมึงต้องเจ๋งกันจริงๆไม่ใช่ดีกันจะแอคมากันเป็นคู่กูสตินพวกกูซูมแรงที่หัวยิงที่ตัวยิงรัวๆให้หมดแม็กคิดที่จะสู้เป็นศัตรูกับพวกกูก็ไปเช็คพวกมึงด้วยทำไมพร้อมก็ไปเรียกพวกมาช่วยพวกกูแจกแต่กระสุนแล้วก็กลัวเห็นมึงหัวแต่ลงหัวหลังจากโดนพวกกูแซบมีกันทั้งปืนมีกันทั้งมีดทำพวกมึงยืนนิ่งกันจนซีดรถไม่ได้ยืมนี่มันของพี่สก๊อตแล้วก็พุ่งพุ่งไปทุกที่พวกกูเป็นคิงกันอยู่ในวัซิตี้เห็นสุกาเดินมามึงต้องเรียกกูลูกพี่ DW พวกกูมากันเป็นทัพถ้าพวกมึงไม่คำนับระวังโดนกูขยี้โดนพวกกูบี้พวกมึงขี้ขี้คิดที่จะเล่นกับพวกกูมึงคงซีแต่ลูกน้องอย่างลูกพี่ถ้ามึงล้อกันทั้งที่ซ้อมพวกมึงก็จะบอสมึงต้องเรียกกูลูกพี่โทษโทษเธอมึงไม่มีพวกกูทุกที่ไม่อยากเจ็บอย่ามายุ่งอย่ามากวนผ่านทางนี้มึงคงรีบเห็นมึงทำกันไปเจ๋งทำไปเก่งกันนะนี่เองไอ้หีทำเป็นเบ่งใจพวกกูเดี๋ยวมึงฟีด
เหมือนหล่อหล่ออยู่แล้วครับน้องเอฟเฟกต์
DW มึงคนรู้พวกกูดูไว้ดูไว้คิดเป็นศัตรูคนระวังหูเป็นรูไว้ จะวัดกับแก๊งพวกกูมึงกลับไปดูไซมึงดูไว้ว่ากูใคร DW มาฟักกับ
ไอ้เหี้ยเพลงเขาดีอ่ะ
เห็นมึงอยากจะเกิดจะเกิดแต่โดนกูคุมกำเนิดเอาไว้พวกมึงจะวิ่งมาเปิดหรือให้กูเสิร์ฟส้นตีนถึงที่เอาไหมพวกกูไม่ได้สดแต่ก็ไม่ได้สนถ้ามึงจะชนก็เข้ามาเลยไม่ต้องพูดมากผมน่ารำคาญเลี้ยงหัวกระบาลพวกเข้ามาเลยไม่รู้กี่คิวแล้วไม่รู้นับศพกี่แก๊งก็ได้เดี๋ยวพวกกูรับจบต่อหน้าพวกกูมึงก็ขับโหมดเอาแบบไหนก็ได้มึงเลือกมาสักบทเดี๋ยวกูรอต้อนรับอยู่ที่วอซิตี้หรือจะให้กูไปหาแล้วพวกมึงถึงที่ระดับกูมาสูงกูจะมาถึงนี่ไหวเปล่าน้องเอ้ยกูจะมาถึงพี่ไม่ต้องถามว่าชุดกูจะไม่สว่างจังของจริงของปลอมนี่ไม่ต่างกันขอให้เก่งกันในป่าพวกกูอยากมันอยากกดพวกกูนี่พวกกูสั่งยังในกระเป๋าพวกกูจะมีแต่แบงค์พันกูซัดพวกมึงได้ตัวให้กูแฮงกันดูไว้ครอบครัวไม่ใช่แก๊งกันนอกจากกูเป็นแชมป์เพลงนี้ยังแชมป์ทำไมสัตว์ You motherfucker มึงฟังกันให้ชัดนะพวกกูดูไว้ตอนนี้กูพร้อมจะเปิดทาลานี่ก็ W motherfucker ให้กูอยากรู้สัตว์ว่าถึงพวกกูดูก้าวร้าวแต่ว่าตัวจริงพวกกูน่ารักนะ
โอเค DW เพลงดีครับ จังหวะดีเลย ไหนเพลงเสาร์อาทิตย์ใหม่วะ แป๊บหนึ่ง เพลงแซดใหม่เหรอครับ ไม่เห็นมีเลย มีแค่ อันนี้ปะทุกคน อันนี้ปะ อันนี้คือเพลงใหม่ล่าสุดปะ เนี่ย อันนี้เหรอ อุ้ย 4K ด้วย เยี่ย
ชื่อพวกกูแซดทุกคนเขาเรียกกูเสาร์อาทิตย์อะเส้นทางที่พวกกูเดินมันเต็มไปด้วยสารพิษกูว่าชีวิตของตัวพวกกูเองโดยที่ไม่ได้เป็นสถาปนิกและโลกนั้นมันกลมสังคมมันก็เหลี่ยมซะยิ่งกว่าทรงเลขาคณิตตอนที่ชีวิตมันก็เหงือไม่พอจะหยดมุกฝืนไม่พอตลกตอนที่กูล้มคนล้อกระโดดจำไว้กูทรหดมันจะมาจบเพื่อมองประโยชน์แถวนี้กูครองชะนอยอยากเห็นพวกกูในหมดขนองคนคิดใจต้องจะได้กองกันหมดไอ้สัส กว่าจะมาเป็นสัตว์ที่พวกกูเคยยับและบาดแผลที่อยู่ในตัวนี่กูไม่เคยนับจะทำลายใครก่อนนี่กูไม่เคยครับและมิตรแท้ต้องมาก่อนที่มึงจะรวยทรัพย์เยี่ยมันเหมือนกับพวกกูวิ่งกันมาเป็นพันไมล์มันจากแต่พวกที่เอาแต่แซ่บว่ามันไม่ทำไรมันจะกับแซ่บแต่คงไม่แก้พวกมึงต้องทำใจหัวขมำไปสุดท้ายมึงกลายเป็นสัตว์ละเหยเป็นควันไฟต้องไปจุดสูงสุดในสัตว์กูขอแค่จุดยืนให้เข้ามาลูกปืนกูพร้อมที่จะสนองมันจูบปืนเสาร์อาทิตย์ได้ถูกจำนะพวกมึงจะถูกลืมแต่สูตรพวกกูไม่สัตว์มึงอาจจะถูกกลืนเป็นคนธรรมดาแล้วไม่ได้มีหรอกพลังวิเศษแต่สองตีนนี่แหละพลังฤทธิ์เดชจะมีเพื่อนมีพ้องมีสตังค์ที่เก็บแต่พวกที่ไม่เคยหักหลังจะเป็นรางวัลที่เจ็บพวกที่ไม่ดีกูตัดทิ้งไม่ต้องประจบไม่ต้องดัดลิ้นรอยยิ้มปลอมๆมามึงหัดยิ้มพวกกูมองข้ามพวกกูตัดสกิปก่อนที่มึงจะคิดจะมาพิชิตใครมึงก็ดูให้ดีว่าพวกกูนั้นไม่พิษภัยใครจะว่ายังไงก็ปล่อยพวกมันคิดไปเสียเวลาชีวิตกูเพราะความฝันพวกกูมันคิดไกลเหี้ยตอนมึงมองกูเตี้ยมึงก็เป็นแค่เบี้ยคนอย่างเงียบนะมาเพียบอย่ามาเทียบเนี่ยคนละระดับอย่าคนละทำเนียบคนอย่างมึงมันเหี้ยชอบมาเสียมเสียบคนอย่างเนี้ยน่าจะเป็นคำสาปเช็คดีกรีถ้าคิดจะมาหาเรื่องแต่มึงจะโดนพวกกูมาลองไม่จับจังหวะหาเครื่องมึงก็เช็คดีดีกันมึงทำไมขายเพื่อกูมีแต่
อุ้ย เพลงดี
SAT ที่ไหลอยู่ในสายเลือดไอ้สัสพวกกูแซดทุกคนเขาเรียกกูเสาร์อาทิตย์อะเส้นทางที่พวกกูเดินมันเต็มไปด้วยสารพิษกูว่าชีวิตของตัวพวกกูเองโดยที่ไม่ได้เป็นสถาปนิกและโลกนั้นมันกลมสังคมมันก็เหลี่ยมซะยิ่งกว่าทรงเลขาคณิตตอนที่ชีวิตมันก็เหงือไม่พอจะหยดมุกฝืนไม่พอตลกตอนที่กูล้มคนล้อกระโดดจำไว้กูทรหดมันจะมาจบเพื่อมองประโยชน์แถวนี้กูครองชะนอยอยากเห็นพวกกูในหมดขนองคนคิดไต่ตองเดี๋ยวได้กองกันหมดไอ้สัส
กูยืนด้วยขาตัวเองไม่จำเป็นต้องพึ่งสวรรค์บัญชาจากยับมาเป็น SAT ชื่อนี้เจเบอร์เกอร์เป็นผู้สถาปนาวัดเรมเน็ตมาจับมือเราต่างลุกฮือขึ้นมากำบัดจาก
เออเพลงดีครับเพลงดี
เส้นดาวที่ลอยเคว้งคว้างตอนนี้กูรวมกันเป็นดาราจากอุปสรรคที่มันขัดขวางลาก่อนกูจอบมาตะวัดทางอย่ามาบังอาจหยามกูไม่ทำใครก่อนแต่ถ้าใครเอาไฟมาจ่อกูต้องสาสางใครมาบาดหมางเราต้องกัดหางจะสาหัสแล้วกูอยาก
แกมันจะเลี้ยวนะ
ในฐานะที่พี่เป็น
จะฝากฝังเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบ
นักร้องนักแต่งเพลงครับ
โอ้
เพลงนี้ก็ดีครับพี่ให้ประมาณ
เฮ้ยนี่หมอ
8.5
กุหลาบแต่มันอาจจะโรยด้วยขวากน้ำมันก็เลยต้องอำลาบางกูรำคาญกับพวกมันที่พยายามจะตามจิกกันมันตกคนที่ด้อยกว่ามันทำให้เราเห็นสันดานดิบในสังคมอันธพาลที่ปลายใหญ่มันคอยจะตามกินตามฆ่า
โอ้ โห
Family City ถ้ามึงเป็นปลาเล็กก็ต้องเล่นแบบปลาปิรันย่าโลกกูมันชัดเจน
อย่ารามกันได้ไหม
HD ตีตรากูไม่สนกับคำพูดเท็จจริงนินทาพวกกูแต่สะดุดจะและตีชินชาใจกูมันเลยเกิดเหมือนเพชรนินจินดาไม่ได้มาเพื่อคุยโวโชว์ฟอร์มแต่ประตูหนีไฟกูมันโดนลงก่อนกูเลยฝ่าทุกอุปสรรคที่มันขวางทางวงโคจร
กูแซดทุกคนเขาเรียกกูเสาร์อาทิตย์อะเส้นทางที่พวกกูเดินมันเต็มไปด้วยอสรพิษกูว่าชีวิตของตัวพวกกูเองโดยที่ไม่ได้เป็นสถาปนิกและโลกนั้นมันกลมสังคมมันก็เหลี่ยมซะยิ่งกว่าทรงเลขาคณิตตอนที่ชีวิตมันก็เกือบไม่พอจะหยดมุกฝืนไม่พอตลกตอนที่กูล้มคนล้อกระโดดจำไว้กูทรหดมาทำประจบเพื่อมองประโยชน์แถวนี้กูครองชะโนดอยากเห็นพวกกูในหมดขนองคนคิดไต่ต้องและได้กองกันหมดไอ้สัส
ไม่รู้จักสักคน
แต่เล็ม เบอร์เกอร์ขอได้ไหมอะให้ยังเป็นเสาร์อาทิตย์อยู่ได้ไหม อย่างน้อยเบอร์เกอร์ก็ยังได้เห็นการเจริญเติบโตของพวกเลมอะ
อะ
มันเป็นบ้าปะเนี่ย
ใครร้องวะ ใครร้องไห้วะ อะ
มันเป็นบ้า เลมอะ
ไอ้สัตว์
มันเป็นบ้าปะเนี่ย
เฮีย อ้าวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ อยู่หรือเปล่าเนี่ย อ้าวฮัลโหล
เรียกจนเหนื่อยไปแล้วไม่เก็บรถหรอ 2 นาทีอ่ะ
เฮ้ย เก็บเก็บเก็บ เทรนนิ่งดีกว่าปะ